บมือไปด้วยกันเป็น partner ไปด้วยกันเนี่ยไปได้ไกลกว่าแน่นอนโปรเจกต์ที่จะมาเสนอในวันนี้นะคะคือโปรเจกต์แฟรนไชส์เก้าอี้นวดของเรานั่นเองนะคะซึ่งความเจ๋งของโปรเจกต์แฟรนไชส์เก้าอี้นวดตรงนี้นะคะก็คือคุณไม่มีทางที่คุณจะจมแน่นอนเพราะอะไรเพราะคุณไม่ต้องสต็อกเก้าอี้นวดเองโอเคไหมคะแต่ได้รับกำไรเสมือนกับสต็อกเก้าอี้นวดเองเลยง่ายๆนะวันนี้นะคะคุณเพียงแค่นะซื้อตัวอย่างเก้าอี้นวดนะคะประมาณ2ตัวนะไปตั้งเอาไว้นะคะให้คนสามารถที่จะมานั่งทดลองใช้ได้และเพอเชื่อเลยว่าใครที่ได้ทดลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะจะต้องติดใจและอยากจะสั่งซื้อแน่นอนคุณเพียงแค่เอาเก้าอี้ไปตั้งปุ๊บให้คนได้ทดลองนั่งนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนนั่งปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเขาอยากจะสั่งซื้อเก้าอี้นวดคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเองคุณเพียงแค่รับเงินนะคะติดต่อมาทางบริษัทปุ๊บเนี่ยนะแล้วบริษัทเนี่ยก็จะทำการจัดส่งนะเก้าอี้นวดนะให้กับลูกค้าของคุณและคุณก็สามารถรับกำไรเต็มๆได้เลยทีนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันเก้าอี้นวดตัวนี้กันนะว่ามันมีความเจ๋งยังไงมันมีความเด่นยังไงเข้ามาดูใกล้ๆเลยง่ายๆเลยทุกคนวันนี้นะคะตัวของฟังก์ชันตัวของรีโมทนะเขาจะเป็นภาษาไทยมาให้เราเรียบร้อยเลยทุกคนซึ่งเป็นภาษาไทยเนาะใครๆก็สามารถที่จะใช้ได้ง่ายๆรวมทั้งวันนี้เนี่ยนะมันเป็นปุ่มแบบนี้นะคะผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถใช้ได้ง่ายเดี๋ยวจะเปิดตัวเครื่องให้ดูกันนะก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะนวดเท้าได้โอเคไหมคะมีลูกกลิ้งนวดเท้านะมีตัวนวดน่องนะคะและความเจ๋งของตรงนี้นะเข้ามาดูใกล้ตัวนวดของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่าปกติเนี่ยเครื่องเก้าอี้นวดทั่วไปเนี่ยเขาจะอยู่ถึงแค่หลังของเราอยู่ถึงแค่หลังของเรานะแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะนวดไปถึงก้นของเราได้เลยนึกออกปะคือบางคนแบบว่าเอ้ยนวดก้นมันนวดยังไงนะคะคือเคยไหมเวลาเดินปุ๊บเนี่ยแล้วเรารู้สึกแบบเมื่อยก้นอะปวดก้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะตัวนี้เนี่ยไปถึงสลักเพชรเขาเรียกว่าสลักเพชรใช่ไหมไปถึงสลักเพชรของเราเลยนะตรงนี้นะคะก็คือเนี่ยอยู่ช่วงก้นของเราเลยนะแล้วทุกคนเนี่ยต่างว้าวและประทับใจในการนวดก้นของเครื่องนี้มากนะคะรวมทั้งตัวเห็นไหมตัวนวดคอของเขานะเดี๋ยวจะลงไปนวดให้ดูว่ามันเจ๋งจริงๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวจะลงไปนวดให้ดูมาถอดรองเท้ากันนะทุกคนเพราะว่ามันมีนวดเท้าด้วยนะนี่เราก็นี่เลย เอาเท้าของเราใส่เข้าไป นี่นะคะตรงนวดเท้าเนี่ยก็จะมีตัวลูกกลิ้งด้วยทุกคนสบายมากนี่นะแล้วก็เอาตัวของเราเข้าไปในเครื่องแบบนี้นะคะจะสังเกตเห็นไหมตรงนี้ทุกคนตรงนี้คือช่วงก้นของเราเนี่ยก็คือเขาก็คือเอาง่ายๆคือนวดตั้งแต่บนเนี่ยตั้งแต่ต้นคอเนี่ยลงไปเลยนะลงไปถึงข้างล่างเลยทุกคนเนี่ยก็คือไปถึงน่องไปถึงเท้าเลยคือนวดทั้งตัวจริงๆนะคะนวดได้ทั้งเขาเรียกว่าผู้สูงอายุก็นวดได้นะรวมทั้งแบบวัยรุ่นวัยทำงานโดยเฉพาะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคือแนะนำเลยค่ะตรงนี้ก็สามารถยืดออกมาได้นะคะรวมทั้งตรงนี้เนี่ยมันจะมีลำโพงนะคะลำโพงที่เราสามารถที่จะเชื่อมบลูทูธเนี่ยกับโทรศัพท์ของเราได้เลยรวมทั้งเขามีระบบสแกนร่างกายด้วยทุกคนให้แบบให้รู้ว่าเฮ้ยต้องนวดตรงไหนอะนึกออกปะว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยคอไม่เท่ากันไหล่คือช่วงคอช่วงไหล่ของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ปะอันนี้เขาจะสแกนก่อนว่าตัวของเราเนี่ยนะตัวคอของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะนวดได้ถูกจุดอันนี้เราก็นอนลงไปเลยทุกคนคือสบายมากเห็นไหมตรงนี้เนี่ยแล้วตัวของตัวนวดของเขาเนี่ยเวลานวดเนี่ยบางที่จะนวดแล้วจะเจ็บใช่ป่ะแต่อันนี้คือไม่เจ็บแล้วรู้สึกผ่อนคลายคือพูดได้เลยว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับใช้คนนวดเลยอารมณ์นั้นเลยดังนั้นเนี่ยนะคะคือใครได้ทดลองมันนั่งลองนวดเนี่ยรับรองประทับใจแน่นอนดังนั้นนะคะมันเหมือนกับวันนี้เนี่ยเราซื้อเก้าอี้นวดเนี่ยไปใช้ที่บ้านนะแต่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้ ง่ายๆเลยนะทุกคนนะสำหรับใครที่ต้องการสร้างรายได้กับโปรเจกต์เก้าอี้นวดกับเรานะคะ สามารถที่จะสมัครฟรีนะคะ เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวพอจะมาแนะนำนะว่าตอนนี้นะคะว่าเราจะเข้าไปสร้างรายได้กับตัวเก้าอี้นวดยังไงไปส่งรายชื่อลูกค้าที่ไหนนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนเลย หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาในระบบเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บกดแท็บขีด3ขีดตรงนี้1ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้จะมีเมนูที่ชื่อว่า Partner DD นะคะ กดเข้าไปอีก1ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่แคมเปญทั้งหมด1ครั้ง ตรงนี้นะคะจะมีแคมเปญที่ชื่อว่าเก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะพรีเมียมนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ค่ะที่รายละเอียดตรงนี้1ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์เก้าอี้นวดนะคะ เช่นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราขายได้กี่ตัวเนี่ยเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ไปอ่านเอาเนาะเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่คุณเวลาเอาสื่อรูปสื่อโปรโมทสื่อรีวิวของเราไปโปรโมทต่างๆไปโปรโมทเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อเก้าอี้นวดนะคะ หรือว่าแม้แต่คนที่สนใจแต่ว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะส่งรายชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีทีมเซลล์นะคะโทรไปคุยกับลูกค้าของคุณให้นั่นเองนะคะโทรไปคุยกับลูกค้านะคะว่าโอเคที่อยู่จัดส่งที่ไหนรายละเอียดอะไรเป็นยังไงนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าสมมติว่าพอส่งรายชื่อลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคุณก็มากรอกรายชื่อลูกค้าตามนี้เลยชื่อลูกค้าผู้สนใจชื่ออะไรนะคะ เบอร์โทรของเขาเบอร์อะไรนะคะ LINE ID อะไรนะคะ ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ถ้าเกิดอันไหนไม่มีเนี่ยก็คือกรอกนะคะ เป็นขีดไว้แบบนี้โอเคไหมคะทุกคน สมมติอันนี้นะเราก็กรอกลงไปชื่อผู้สนใจกรอกอะไรทั้งหมดไปเรียบร้อยนะคะกรอกให้หมดเลย อันไหนมีก็คือกรอกอันไหนไม่มีก็คือไม่ต้องกรอกนะคะ อย่างเช่นสายสัมพันธ์ลูกค้านะคะไปรู้จักได้ยังไงนะคะ ก็คือกรอกลงไป ลูกค้าสนใจอะไรนะคะเก้าอี้นวดกี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัว หรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษนะคะกรอกลงไปหรือรายละเอียดอะไรที่เราอยากให้เรารู้เพิ่มเติมเนี่ยก็กรอกลงไปปุ๊บกดส่งรายชื่อ แค่นี้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีทีมเซลล์ของเราเนี่ยโทรไปติดต่อลูกค้าโทรไปปิดการขายให้ ถ้าเกิดปิดได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้รับกำไรนะคะ ตามข้อมูลที่เราได้ให้ไว้เลย ทีนี้นะคะ เวลาที่เรานะคะส่งรายชื่อลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยพอทีมเซลล์เนี่ยมีการติดต่อไปหาลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราจะมาติดตามผลว่าลูกค้าคนนั้นของเราเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีมเซลล์ติดต่อหรือยังและติดต่อแล้วปิดการขายได้ไหมหรือลูกค้าสนใจอะไรยังไงนะคะ ก็คือไปดูตรงนี้ได้ค่ะหลังจากที่เราส่งรายชื่อเรียบร้อยเนี่ยรายชื่อจะมาอยู่ที่ผู้สนใจทั้งหมดตรงนี้ที่เราส่งนะคะ กดเข้าไป1ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ไปดูได้นะคะ ตามรายชื่อที่คุณส่งมานั่นแหละนะมันก็จะมาอยู่ในนี้เสร็จปุ๊บนะคะ คุณก็สามารถกดดูรายละเอียดได้โอเคไหมคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่มีอัปเดตอะไรเนี่ยทีมเซลล์มีการทำการโทรคุยกับลูกค้าปุ๊บมีการอัปเดตอะไรเนี่ยก็จะมามีการมาอัปเดตข้างล่างตรงนี้นะคะ ตามวันที่ให้เลย เช่นลูกค้านะคะสนใจสั่งเก้าอี้นวดไปใช้ 1 ตัว 2 ตัวหรือ 3 ตัวทีมเซลล์ก็จะมาอัปเดตตรงนี้ให้นะคะ หรือลูกค้าสนใจไม่สนใจก็จะมาอัปเดตตรงนี้ให้คุณเลยสำหรับคนที่ต้องการเข้าร่วมนะคะ สามารถที่จะทักแชทหาเราได้เลยค่ะแล้วพบกันในระบบทุกคน